สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News หมอชลน่านขอบคุณสมพงษ์บริหารชุดเก่าที่ให้โอกาส ด้านเฉลิมอวยพรเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ที่พรรคเพื่อไทยในการประชุมสสพรรคเพื่อไทย ที่มีนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรค นายสุทินคลังแสง ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน นายวิสุทธิ์ ชัยนารุณ สสพะเยา และประธานสสพรรคเพื่อไทย และร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุง คณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมือง นั่งเป็นประธานร่วมในที่ประชุม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชลน่าน ที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขอแสดงความยินดีกับสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย และอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่จะมีเวลาว่างมากขึ้น และขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข นึกอะไรสมความปรารถนา ขอให้ชนะการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ ซึ่งที่ประชุมได้ปรบมือขอบใจและแสดงความยินดีกับนายแพทย์ชลน่าน จากนั้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อที่ประชุม เป็นครั้งแรกในนามหัวหน้าพรรคว่า มีโอกาสได้นั่งตรงนี้ ตนขอกราบขอบคุณนายสมพงษ์และกรรมการบริหารพรรคชุดที่ผ่านมา ที่จะมามีส่วนร่วมกับพรรคเพื่อไทย เราจะนำพรรคเพื่อไทยและประเทศไทยไปสู่อนาคต ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ